สวัสดีครับทุกคนครับนะครับวันนี้พบกับผมแล้วนะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วผมไปลุยวิบากกับ เอ็ม เอส เอส นะครับทุกคนนะคือว่าผมขึ้นไปไม่ถึงไหนเพื่อนรถเราไปไม่ได้วันนี้ผมก็ได้รถจากเศษเก่าๆครับทุกคนนะอ่ะคันนี้ครับ วันนี้เราจะใช้ Honda ซี บี อาร์ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะไปลุยวิบากทุกคนดูครับนี่ครับทุกคนนะก็คือวันว่างๆสบายๆครับทุกคนใช้คันนี้ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวติดตามทุกคนนะคือตอนนี้ผมได้มาคันนี้ทุกคนนะคันนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสารผมนะกดติดตามผมเยอะๆเนี่ยผมก็จะซื้อคันใหม่ให้ทุกคนนะตอนนี้ผมยังไม่มีงบนะนี่ทุกคนดูโอเคเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกันทุกคนแต่ละคน
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไป มาแล้วนี่นี่ โอ้โหบ้าบ้าให้ได้วะเอา ดับเลย ดับเลยอย่าบิดอย่าดับดิอย่าให้มันดับดิ เข็นสูงๆหน่อย เข็นนี่มันสูงๆดิ มึงอย่าเบาดิ มึงเบาไม่ได้ ฮะ เดี๋ยวดูมันติดเปล่า เร่งไว้เร่งอย่าดับเลย ทำไมน้ำเข้าคาบูเหรอ มึงมึงเบาเปล่ามึงเบาเครื่องหรือเปล่า กูไม่เคยดับเลยนะน้ำเนี่ย
ไหวเลย เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยมันร้อนมันเป็นไรวะ
ร้อนเกินแล้วมั้งยกขึ้น
ไม่ใช่ปกติมันไม่ดับ กูไม่เคยดับเลยนะน้ำเนี่ย กูไม่เคยดับเลยนะน้ำเนี่ย
พี่โบ้มาพี่โบ้มา มาเหรอ
ลงลบหน่อย ลงลบหน่อย นอนไม่ได้นอนไม่ได้ของมึงอะนอนแล้วข้างขวา
โอ้โคตรลึกเลย
เกมหมดครับ เย้ อ้าวเกมกันทุกคน
ของพี่ดำเนี่ยจริง
มาดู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 
โอ้จริงเว้ยเอ้ย โอ้ โอ้ จริงครับทุกคนจริงครับ โอ้โหรถให้สองคันครับทุกคนนี่ครับ โอ้ โหคันนี้ครับ คันนี้ไม่มีติดแล้วครับดูดิเพื่อน
นี่นี่ มานพ มาค่ายนี่ จำจำนุ่นไว้ น้ำเข้าดูท่อมันซะก่อน
นี่ครับดูท่อทุกคน
อันนี้เรือเรือดำน้ำเนี่ย
เฮ้ดูท่อ
นี่เรือดำน้ำนะเดี๋ยว
นี่น้ำเข้าทำงี้ครับ
เขาสอนไว้
นี่ดูยก
ออกมาจากท่อมาดูดิดูดิ
ไม่มีเข้าเลย
เออเอา ติดละ ถอยโบ้ไปเลยน้ำเข้ากา
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อทุกคน ไปดิ ไปดิ ไป รถเราไม่กล้าลงครับทุกคน
ไม่ได้ครับตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ แรงเกินไป สิงมันเรียบ ลงไม่ได้ดับ
โอ้ ถ่ายผมหน่อยว่าถึงแล้ว ให้ให้เกียรติให้ไปก่อน พี่ว่าเบาเบาถึงแล้วโอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาที่กลางเขานะใหญ่มากๆทุกคนนะห่างจากตัวเมืองประมาณร้อยกว่าโลทุกคนนะมาทั้งวันนะเดี๋ยวเราจะก่อไฟทำฟืนแล้วก็ย่างไก่นะเมื่อกี้เราเจอไก่ป่าทุกคนนะ
เฮ้ย ใกล้เลยไอ้เหี้ย
โอเค นี่ครับทุกคนมีไก่มีอะไรพร้อมไปเราไปดูทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนนะโอเค นี่ครับทุกคน ฮ่าฮ่า นี่เราก็กำลังก่อไฟจุดฟืนอยู่ครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับ ก็คือในป่าตรงนี้เป็นป่าที่สามารถไปมาไปไหนได้นะเพื่อนทุกคนนะ
ทะลุไปจาก จากลองแดงทะลุ เฮ้ย อะไรเดี๋ยวไม่ติด
อ่าครับ
โห
นี่ครับทุกคน
ไอ้พวกขี้ยาเอ้ย
ทุกคนครับ
สดชื่น ย่อหนึ่งมันเอาไป
ก็คือเป็นป่าที่ว่า เอาไว้แบบไปไปไหนได้ทุกคนนะเป็นป่าแบบชาวบ้านกรีดยางด้วยคนแต่มันก็อยู่ลึกมากครับทุกคนไม่มีสัญญาณที่นี่ครับป่าใหญ่ครับไม่ใช่อยุธยานะครับทุกคนสามารถทำอะไรกินได้ครับตรงนี้ อยุธยานไม่ว่านะครับ นี่ครับทุกคนดูอ้าว
เบอร์ปักเล่าเบอร์ปักเล่าเล่าเราเบอร์เลยแวนกดแวน
ย่างเลยไม่รู้
ต้มน้ำไง ต้มมาม่า
เฮ้ย
แล้วใคร
บอกมาม่าใช่ป่ะมึงทำอารอกไปเลยอารอกไม่ไผ่กูทำให้มาตัดไม่ไผ่
แล้วใครเอาช้อนมา
ไม่มี
ตอนนี้ตะกี้ไปกินแบบจีนดิ
นี่ไก่ไก่เสร็จแล้ว
ที่กูไปอาม่ากินไง
อย่าถ่ายเยอะนะครับ
โอเค ครับผม
ได้ไม่ได้แล้ว
ทำหม้อ
นี่ไม่ขานี่ไม่ได้มา
ครับ
แก้ให้
ตอนนี้ก็จะทำหม้อต้มมาม่านะครับนี่ครับทุกคนดู โห นี่คือสองผู้ชำนาญในการทำบ้องกับไม้ไผ่ครับนี่
ทำบ้อง เฮ้ยก็
<laughs> นั่นไงเห็นไหม
ที่แขวนต้มเลย เพราะว่าเดี๋ยวไฟนั้นใกล้สุกหม้อสุกพอดี มาม่าก็เทใส่ในต้มเลยดิ
ได้ปะ
ดูแล้วก็เตรียมทำที่จะต้มมาม่านะครับเอามาม่าใส่ไปตรงนั้นโอเค วัยรุ่นทำอะไรทำอุปกรณ์เหรอ
นั่งทำอุปกรณ์เลยนอนเลยครับจา
เออได้ได้ใช้กับ
เอาน้ำเดือดแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
มันแค่
เฮ้ยแล้วไก่กูไปไหนอ่ะ
แอบอยู่นู่นน่ะ หุยหม้อสนามนี่ได้ตั้งเยอะเลยเนาะอันหนึ่งนี่
โอ้ข้าวเนี่ยเราห้าคนกินหมด
แค่นี้นะ
อืม
อุ้ย ไม่เยอะดีว่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราเติมพลังน้ำแดงนะครับทุกคนนี่ครับเราก็กิน
แต่
จริงๆแล้วอ่ะป้ายสติ๊กเกอร์โค้กเอาออกไป
แบบจอก เอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวโค้กจะได้
ไม่ได้ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเอาโทรศัพท์กูไง
โค้กจะได้สนับสนุนเรา นี่โอ้โหกินน้ำแดงตายยี่ครับทุกคนดูดิครับ
เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไปภาพหนึ่งแบบกูส่งให้ชมเงี้ย
ได้ได้ได้
ที่มันเป็นฝั่งเลยน้ำมันหยดแล้วน้ำมันหยดแล้ว
หมุนเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไก่ย่างวิเชียรยังยอมแพ้เจอเราเนี่ย
ปักไว้น่ะ
ไม่ใช่มันจะเหม็นไอ้นี่ไงเนี่ยตอนเนี้ยมันเหม็นไอ้ที่พี่ดำใส่เข้าไปไง
เออ
ใบตองด่างนี่ไม่ไหม้วะ ต้องเจอแล้ว
ห่อหมก
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ถึงเวลาที่เราจะรับประทานอาหารแล้ว โหบีบมะนาวมะนาวเลยทุกคนดูดิ สุดยอดทุกคน
ลงพระอ้นใช่ไหม
ลงเลย
ฮะ
เอานุ่นเทเทก่อน
ตามใจชอบพวกน้องเอาไปได้หมด
ไม่รู้ดิ
เอานุ่นเทใส่ตรงเดี๋ยวกูเทกัน
ไปได้หมด อะไร เออจับมืด
เฮ้ยไหนมันมาอะไรที่นี่เห็นไหม
ปาล์มจะขึ้นไว้ขายพรุ่งนี้ ขึ้นกลางคืน
อันนี้ไงเหมือนจะช่วยกูงั้นแหละ
เออกูช่วยไง
เหรอ
เยียบไม่มีทุกคน
อืม
ยอดมากทุกคนหืม
อร่อยอร่อย
ทางนี้ก่อนไม่ร้อนเว้ย ทางนี้
เอาพี่ดำเอาแล้วเหรอเอาผมเอามาดิ ที่เหลือชงไอ้ตี้ไอ้เตอร์อะไรนั่นน่ะ อุ้ยน้ำมันไหลมาเฮ้ย
อืม ไม่
เดี๋ยวกูจ่ายไปเพื่อ
ถือไว้ขอบใจมากถือไว้
กูไม่ต้องบางกูอยู่กันสองโต๊ะ
นี่ไง
อร่อยมากเลย
อย่าบีบกันนะ
แล้วเห็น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 พี่ป่ะตรงนั้นอ่ะ
เห็นดิ ไม่เห็นเลย
อืม
เออที่มันทำเป็นไว้เหี้ย
อร่อยอร่อย
ไปเล่าดิ ดักใครเล่าอ่ะ
แดงแดง
อร่อยมากแดง
อืม
อืมดู
ตะเกียบมันแม่งดีกว่าเราอย่างนี้เราทำไม่ได้เรื่องเลย
ไปโชว์ในกล้องเลยเวลากินแบบนี้ไปโชว์ในกล้องหน่อยได้เนี่ยดูดิ
เฮ้ยมึงมึงโชว์ได้มึงโชว์ในกล้องตะเกียบ
ก็ถ่ายอย่างไม่รู้ไปดูดิมันหิวหรืออะไรด้วยทุกอย่างบรรยากาศได้
หัวมันนะ
ลองดู
วางไว้แอบแอบไว้
อืม
อืมใส่บีบมะนาวว่ารสชาติดีเลย โหดูดิทุกคน มามากับไก่ป่า
พี่ดำไม่ต้องบังผม
ไม่บ้าให้รู้เหรอ ไปดูว่าปรับอ่ะนะ
จากรุ่นมันเลยจึงเงียบ
ข้าวลงมาอ่านผมสนโตน
เออ
ผมต้นที่อาจารย์
ต้มจะปากไอ้เหี้ยนี่ขึ้น ใกล้ขยันเนี่ย แล้วถ้าเป้าเรื่อง ดินมาแต่ตัก จะลงสะพานนองกระซี่นะ ไปเล่นน้ำ ไปลอดสะพาน
เอาตุ้มไว้อะ
พ่อกูสอนไว้ให้ลอดใช่ป่ะ
พ่อมันรอดอยู่เจ็ดเป็นวัน
นี่
ไม่รู้เขา
ทุกสะพาน
นี่นี่
รอดดี
เออพี่ดำก็อยู่พี่ดำก็ไปเนี่ย
อาทิตย์เต็มเต็ม
เขาเคยเรียกไปรอดอยู่ใช่ป่ะไปอาบน้ำตรงสะพานเลย
ทุกวัน
อืมสะพานที่ไหนที่ดำที่พ่อไปอะไรไปทั้งปีเลย
บางที่ก็มีแหลมก็ได้อะไรก็มีหมดเลยฮะ
เห็นพ่อไปอยู่
ทำไมวะทำไมต้องไม่รอดเจ็ดแปดวันนะ
มันดีไงทำให้เราแบบ น้ำน้ำขึ้นที่เขื่อนจะได้รู้ทันบอกคนที่บ้านถูก
จะต้องเวลาเนี่ย ถ้าเข้าถังไว้เรียบร้อยหมดแล้วเราได้ไป
ไกลไหมเนี่ยพี่ดำ
ก็ขึ้นตรงนี้
ล่ามทีนี้เลย
ตักมันไม่ไปไกลแล้วถ้าเดินก็เดิน
ตักตักเลยตอนนั้นล่ามทีนี้
ร้อยกว่าโลไงต้องไปต่ออีกร้อยกว่าโลทุกคน เอาไว้ไหนกันมาแล้ว
เราอย่าไปทะลุผาอ้นใช่ไหมแล้วพี่ดำไปได้
ต้องต้องข้างๆถ้าไม่ข้างๆก็ไหล
น้ำดื่มอยู่นี่นะ ไอ้นี่เหล็ก
เป็นไง
มัดยากเลย
ผมจะใส่มาแล้วไอ้โบ้บอกผมไม่ใส่ไม่ต้องใส่
ดูมัน
ทิ้งพายเลยอ่ะ
เฮ้ยขวดเธอเก็บกองไม่เท่าเลยหรือเราแบบ
เก็บเนี่ยกองมัน กองมันเนี่ยไม่ต้องกลับตัว
โดนเม็ดมะนาวไปเม็ดหนึ่งจะขบอีกไหน
โอเคทุกคน
หมดแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคนนะทุกคนโอ้โหธรรมชาติสุดเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อทุกคนนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทำอะไรที่ไหนฝากติดตามด้วยทุกคนนะเว็บถ้ากล้องไม่สะดวกสะดวก เออขออภัยทุกคนโอเคไป จบกันไปทุกคน
ยาบ้าผิดกฎหมาย
ทางนี้พี่เป้า เดี๋ยวเราจะเข้ามาในเทือกเขาทุกคนนี่
Run.